สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณครูผักบุ้งพิชการเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรนักเรียนดูเลยค่ะ ความจริงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ เอ๊ะ เรื่องนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เล่มสีม่วงค่ะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูก่อนว่าความจริงคืออะไร ความจริงนะคะก็คือสิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกยอมรับโดยคนทั่วไปเลยนะคะ โดยเฉพาะความจริงทางประวัติศาสตร์ก็คือข้อมูลที่ได้รับการพิสูจน์และยอมรับกันมาแล้วค่ะ เช่น พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์อักษรไทย นี่ก็คือความจริงที่เป็นความจริงจริงๆนะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์ได้ทรงประกาศเลิกทาส อันนี้ก็เป็นความจริงนะคะ เป็น fact ที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องจริงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อเท็จจริงค่ะ ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร สำหรับข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือความคิด ความเชื่อ ข้อมูลหรือสาระที่ได้จากการศึกษาวิเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ เช่น ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ แต่ว่ายังไม่ทราบทั้งหมดว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นจริงหรือไม่ค่ะ เพราะว่าต้องมีการอาศัยการตรวจสอบควบคู่กับหลักฐานอื่นๆ เพื่อให้ได้ความจริงหรือเรียกได้ว่าเป็นการสันนิษฐาน เป็นการสมมุติฐานว่าสิ่งนี้จะเป็นแบบนี้ แต่จะต้องมีเครื่องมือมาตรวจสอบเพื่อให้ได้เป็นความจริงนะคะ นอกจากจะมีความจริงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ยังมีความคิดเห็นทางประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับ ความคิดเห็นทางประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากเอกสารบางประเภทที่แต่งขึ้นโดยมีผู้แต่งนะคะ ได้มีการแสดงความคิดเห็นบางส่วนประกอบกับข้อมูล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็จัดเป็นข้อมูลที่แสดงความคิดเห็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทวิจารณ์ในหนังสือพิมพ์ บทความต่างๆในหนังสือที่เราได้อ่านนะคะ ซึ่งเราควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนนำข้อมูลนี้ไปใช้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการอะไรคะ แสดงความคิดเห็น เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว ดังนั้นข้อมูลอาจจะไม่ใช่ แฟกต์ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เราจึงต้องมีการตรวจสอบให้ถูกต้องถี่ถ้วนก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนแล้วว่าความจริงคืออะไรข้อเท็จจริงคืออะไรแถมยังมี ข้อแสดงความคิดเห็นนะคะที่ครูได้เพิ่มเติมไปด้วยนะคะวันนี้การบ้านวิชาประวัติศาสตร์คุณครูนะคะก็ให้นักเรียนเขียนสรุปค่ะความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงเขียนความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงนะคะลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ค่ะไม่ต้องเขียนเยอะนะคะเอาที่นักเรียนเข้าใจค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ของคุณครูผักบุ้งพิชการก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ถ่ายรูปลงให้ชัดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย